สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนค่ะมาพบพอกับช่องแม่อสมปุ๊กลุกเพชรบุงบึงกุย
สวัสดี ดิ่ง
กับช่องปุ๊กลุกลำเพิ่น Official ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เฮามีหยังวาตีมื้อนี้เฮาสิกินตำอะไรนะคะตำ
ตำมะละกอ
ตำป่าตำมะกอใส่ข้าวปุ้น
อาหารหลัก
เออตำข้าวปุ้นอีสานบ้านเฮา มื้อนี้แม่อสม คือแบบว่าคืออยากกินเผ็ดๆจักค่ำซะนี่มื้อนี้ผักสดมีถั่วฝักยาว ถั่วงอกนะคะแล้วก็ผักบุ้งจีน บักเขือเครือเอาบักเขือเปาะ แคฟหมูนะคะแคฟหมู เอา เอากินนะค่ะกินค่ะ
นี่ถ่ายจากมุมในบ้าน
ถ่ายจากมุมในบ้านนะคะแบบว่า น่าช่วยกับตารอสกำลังทำแปลงผักนะคะ
เอ๊ะว่าไง <laughs> กินน้ำกันครับพี่น้อง ตำบักหุ่งอาหารหลัก อาหารบันแพงครับพี่น้อง
จ้ะ แต่ผม
สอดบ่มีใส่สอดผักกะติก เอามาแต่บ้านเอามาขั้นเดียว
ลืมลืมถอยส่อนไม่
ขึ้นเฮียนใหม่ยังเสียเนาะออกเฮียนใหม่ท่านพร้อมท่านเป็น
เอ อเป็น อ๋อผักไม่
ท่านเป็นอ่าสัตว์เป็นส่วนมาได้ครับพี่น้อง
แมวสมอเขาใส่มือโรเดอร์ยุ้มทั่วงอกว่ะ อืม
จะไปมองของเขามาเขาเบิร์ดเลยติดผัก
สุดยอด
ผักบุ้งมันแต่บึงมันแพงมัน
รู้จักกันกับเจ้าของร้าน
อืม
นั่งมา ตำของอะไรแล้วพักเจ้าอยากได้ซ้ำได้จากเอาโลดจะได้บางซี่
เขาทางเขาทางเลยมา
เฮ้ย แต่มันเอา ถุงปุ๋ยไปมันได้หลายคนนี้วะ
จะมาเบิดเพิ่นสิได้ขายใส่ใส่ขายกัน
ต้องขายตัวดีตัวก็ได้ขาย อุ้ยตำขอบคุณยั่วๆพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือโรเดอร์
มันบ่มีหนังไก่ติสุดยอดเลย ไม่สุดแท้หมูแบบออร์แกนิกนะครับพี่น้อง
อืมข้าวเหนียวเขาเลย อืม ข้าวเหนียวมันแพงสามสิบบาทมั้งไง่
อืมนี
มาถุงปุ๋ยหนึ่งอร่อย
มาแล้วอีกก็จุเลยสิ
อยากอยากอยู่อยากกินซอยจุอยู่ ปั้นข้าวเขา กินข้าวยังไงให้จะมันถือทหารคือมู คือพระเอกกอไก่
คือทหารใช้เลย
ทหารเลี่ยพัดสาม
อืมก็จะหีบบ่
สาธุเด้อถึงทหารน้ำมูเลยเด้อวะ
เนี่ยอาจารย์ถือทหารจะไม่ได้เอาเมียสิ
หืม
อาจารย์ถือทหารจะไม่ได้เอาเมียบ่
เอารวดเร็วเนาะ
<laughs> ป๊าดตรงนี้อุติบ่ได้คาม ขางัวไว้แต่มือกลางเต็นท์มือ แก้ถวยมัตวัดติ ลูกโป่งผ่าประดับหยิบว่าได้หอยแต่สารคามหอดว่าปีหอดบันพวกใส่บ่ติ
ว่า ว่าปีว่าสีสมเด็จสีสมเด็จมาโพดใส
เป็นเอียงที่แสบไม่กินทั่วงอกครับตำบักฮุง
แมน มักทั่วงอกกับตำหุ่งพะวานเป็นได
เพราะว่ามันต้องมีอีกโคกสอง
ฮะ
บ่อิ่มต้องมีอีกโคกสอง
บ่วางเลยเนาะ ตามเอาซ้ำนี่ซื้อๆเอาหลายๆ
คือรสชาติมันกลมกล่อมเลย
หืม
มันกลมกล่อมรสชาติมันบ่เผ็ดโพด บ่หวานโพด บ่ส้มโพด ไม่เอา ก้างปลาแดกข้างปากเลย
ฮะ ส่วนใบบักหมดยุกจากแคบหมู
อืม
แซ่บ
ในวันที่ว่างวันพักผ่อนนะครับพี่น้องของแม่อสม เดี๋ยวจะตีแห้งก็จังโตมันเดียงนี่ล่ะ
โต๊ะเดืองเหรอ
เดือเดียงด่างมันไหม
อืม
โดนบันไดแล้วบ่ได้ลงคลิป
โดนไลค์เกี่ยวแล้ว ฝากในเด้อค่ะพี่น้องเด้อติดตามกด subscribe แม่สมอน้ำเด้อค่ะ
คนติดตามหลายปานใดแล้วตอนนี้
ว่า
อืมดังแล้วตัวนี้
ว่า หอบใส่เรือสวนรวดพี่น้องเลี้ยงผัก กินผักร่างกายจะได้แข็งแรง
เอาน้ำบ่
ปวดน้ำมั้ง
แต่ว่า <coughs> มีผักแนวหนึ่งได้กินแล้วบ่แข็งแรง
พักยังค่ะ
ผักกระตู
จ้า
<laughs> เฮ้ยตะปวกละกินเงี้ยก่อยไปเกินหนึ่งแล้ว
นี่ก็
<laughs> โอ้โหนั่นนั่นนั่น
บ้านเหลวบ้านเหลวบ้าน
ขามันทับ <laughs> โอ
โอ้ยขอ้ตรวจขออภัยเด้อ
ยังไม่ได้ไงพักเอาใส่กันตัวนี้ อันนี้อ่อนๆครับพี่น้อง
โอ้ย
อืม
คักขนาด จำแห้งจนคา
ขาโต๊ะลม
คาโตพับ
ขากล้องกับลมเบะขาโต๊ะกับลมเบะขาคนกับลมเบะลมเบะอีก
อะ คาแมวสมองยังหลมเบะ
ยามเราอย่างคือจังอันข้างหนึ่งบ่ใส่เกลือนี่นะพี่น้อง
ครับ มาเป็นสวน
แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย อืม แคบหมูก่อนแล้วถือน้ำอารมณ์นี่มัน
อืม
เอาน้ำแข็งอีกบ่ อนุญาตจกเด้อ
เอาเลยตามคำเดียว ขอโทษเด้อพี่น้องสิว่าแม่อสมกินมุ่งมั่นมันบ่แม่นเด้อ
มันแซ่บพี่น้อง
มันแซ่บมันต้องกินจังซี่อีหลี
มันต้องยิงสิมันแซ่บครับ
ความเป็นกันเองพี่น้องคะ เพราะว่ากินแต่ตำบักหุ่งกินกับข้าวมันก็แนวมัก มักไผมักมันพี่น้อง
จะสิกินหยังเนาะครับพี่น้องแต่ละมื้อ อย่างเสียงเพิ่นหยำแม่ป๊าดก็ว่ามันงัวกินเฟี้ยง
อืม
เป็นเทคนิคการกินนะครับพี่น้อง กินจั่งใดให้แซ่บกินจั่งใดให้อร่อย แล้วก็ที่สำคัญเฮ็ดจั่งใดให้ชีวิตเรามีความสุขเนาะอันบ่แย่ คือจั่งแม่อสมเลาล่ะครับ เลาใช้ชีวิตให้มีความสุขเลาอยากหยังก็เฮ็ดกิน อยากไปไสก็ไป
การกิน เราต้องกินแบบมีความสุข ถ้าเราไม่มีความสุขในการกิน กินอะไรกับบ่แซ่บ
คือจั่งว่าหั้นล่ะเย็นบ่แซ่บเนาะ
อืม
ขาโต๊ะล้มเบ๊ะลง
สุดยอดเลย ให้ลงไปแมวสมอเจ้าให้ลงไป
ไก่เครื่องไปแย่เครื่องสีเจ้า
อืม
เครื่องสี
รถสีขาวกำลังสิแคนห้ำเดี๋ยวนี้ จำน้ำตำบักหุ่งพี่น้อง
ก็ว่าจะใส่ปลาแดกหน่อยวะ
อืม
ใส่ปลาแดกหน่อย
โอ้สุดยอดเลยนะ
เสียบบักหุ่งบ่แล้วสิบ่ได้เอาถั่วงอกมาซองใส่ปลาแดกกินซื่อๆแต่บัด
กระแสบละ
เพราะว่าเอาบักถั่วขึ้นไปตำใหม่ซะเปล่ง บ่หมุน
หักมากแบบแบบ อันมันตำแบบมันบริยามนะแบบตัว แบบฝักยาว
รสชาติแบบนี้คือพ่อสมัยเรียนโรงเรียนหนองโพไซ
ถุงละสองบาท
ถุงละสองบาท <laughs> กับถุงดูดว่าซั่น
โอ้ยอีเมียข่อย แซ่บหลายชีวิตอยู่หอบ่ต้องกินอิหยังมากมายเพราะว่าเราต้อง support เจ้าของในช่วงนี้
เป็นการเอาตัวรอดนะครับ
แม่นค่ะ
เป็นการใช้ชีวิตแบบ ให้รอด
แต่ว่าก็กินแต่เนื้อย่างคือเก่าละเฮา ชมเพื่อความบันเทิง
นะครับพี่น้องบ่มีสาระ
คันมื้อเจ้ามึงแบบความบันเทิงแบบมีความสุขตัวเองมีความสุขพี่น้องเอ้ย
คือความสุขเป็นของท่านนะครับ
เนี่ยครับ แต่ว่าอีนี่คือกินโอ้ยทำไมมันเป็นกินเป็นจังสั่นนี่อยู่นะ มาเมืองข่อย ข่อยให้มื้อเจ้ามาเมืองข่อย
แต่ตาม ตามความเป็นจริงแล้วอยู่เฮือนอยู่ซ่านอีพ่ออีแม่เฮาก็บ่ให้กินจังซี่ดอกเนาะเอื้อเนาะก็ให้กินแบบเรียบร้อย แต่ว่าอันนี้เน้นความฮาครับพี่น้อง แต่ว่าจักสิฮาบ่ฮา
บ่ได้เรียนความหาหรอกค่ะเดี๋ยวนี้เรียนความหิวค่ะ
<laughs>
อยู่เฮียนเป็นยิ่งแม่ยาเนาะอยู่กับพ่อกับแม่เขาต้องเรียบร้อย
ตะหมอบตอบขาดีดี
ต้องแบบตอบถามแม่ยิ่ง
ออกบ้านนะฮะนี่
หืม
ออกบ้านนะฮะนี่
เป็นจังซี่ล่ะ
<laughs>
กินผักบุ้งค่ะสิได้สายตาดีค่ะ เพราะว่าจะมาคอยได้เห็นผีปานใดจังซี่นะ
เพิ่นว่ากินผักบุ้งแล้วตาดีติโอ้ข้อยสิได้กินหลายอยู่ตาข้อยเริ่มบ่เห็นหุ่งแล้วเดี๋ยวนี้ไฟหน้าเวทีพี่น้องส่องตานะครับสิบปีไล่ แมงวันก็อยากนำ
อืม จะว่าข่อยเด้อพอมีอสมองยำไปข้างหนึง
เป็นหยังอีกครับเนี่ย
ข้างนี้ปวด อืม
แขวเศร้าเตี่ย
ก็เลย อืมก็เลยเฮ็ดจังซี่จังซี่ มันปวดจังซี่
ปวดแขวเศร้าเตี่ย
แม่นค่ะ
เอาคือไกลอายุอายุคือไกลเศร้าแล้ว ว่ามันโลนติ่มมาเตี่ย เดี๋ยวไปถอนแขวเสียไปเย่
แต่ก็แซ่บคือเก่า อืม กินข้างเดียวก็ได้กินเนื้อย่างปวดเขียวไปได้ก็กินได้คือเก่า
ปากเปียไปกับต้านเอาว่าซั่นติ
ไม่มีปัญหาเลยแต่ทีเดียวเชียว เนื้อย่างว่าสั่นคือจะมาปวดเขียวกินแล้วจังอ้อยอ้อย กินเนื้อย่างไม่มีปัญหาในในจุดๆนี้นะคะ
ไกลไปได้กับไป
ไกลไปนั่นก็ไป
มันนอนไข่อยู่มีคนมาส่วนมาไปกินอะไรอย่างลุกตึงตั้งหมดเลย
ห่วย ปุ๊กลุก ไปไปไปหาเล่นโอ้ยปวดแก้ว
กินอะไรย่างค่ะ
เออเล่นแล้วแล้วยังหาไปหากินเนื้อย่างเว้ยลูกไข่ใส่ไว้ บอกบอกส่วนข่อยกับโคตรด่าพร้อมหมดแล้ว เมื่อหันกินได้เพื่อความห้าบัดนี้ เพื่อความอิ่มแล้วบัดนี้
เครื่องสีแก๊สนั่นบ่
ใส่น้ำไปสามแก้วพี่น้องเอ้ย
บ่อิ่มอีกไปใส่บาท เบิ่งแล้วคำเขาเจ้าแต่ละคำไหม เขาปุ่นเขาจะคือเสียงหน่อยดีแต่ว่าแย่
ข้ามเขาว่ามันน่วยบักตูม พี่น้องอยากกินตำหุ่งร้านนี้อร่อยมากแซ่บมาก มือปิดวงถ้าสาวหน่อยจะปิดวงเนาะ
วันที่ยี่สิบสอง
ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือได้มีการปิดวงวันที่ยี่สิบสอง พี่น้องมาขอสิพาไปกินตำหุ่งร้านนี้แซ่บอีหลี บ่บอกซื้อขอยันจะไปรักกินก้อนข่อยข่อยจะไปกินของฟรี
เอาฮะนี่ นะครับพี่น้องบ้านแพงอาหารเลิศรสนะครับ
ไม่ได้อยาก แม่นค่ะหลายร้าน ร้านเจียวฮ้อนก็มีมีทุกอย่าง หม่ำบ้านแพงเนื้อทุบ
สินค้าโอท็อปเนาะ
สุดยอดเลย
เป็นอาหารขึ้นชื่อของบ้านแพงนะครับบ้านแพงอาหารเลิศรส
ใช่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 
อ่า
เมียพ่อนกับมา
เป็นมือสีความปะ
ใช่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  เฮ้ยมึงหันไปยัดเอายัดเอายัดหมูยัดหมู ตอนนี้อิ่มแบบนี้
ตำบลแพงศรีวิไลจะจื้อจะมาอยู่บ้านแพงแปดปีนี่จะจื้อคำขวัญได้ปะ
ได้ครับ
ว่ากันนะ
ตำบลแพงศรีวิไล
อืม
องค์พระใหญ่ใจกลางบึงเป็นหนึ่งทอเสียกกชมนกเป็ดน้ำเลิศรักรสอาหาร
อืม เลิศล้ำรสอาหาร
เออเลิศล้ำรสอาหาร
ถิ่นฐานหมอลำดัง
ถิ่นฐาน กระเทยดัง
อ๋อ
นะ หมอลำดัง
บ้านแพงมีบัวริมบึงนะครับพี่น้อง บ่แม่นแต่ มีแต่หมอลำนี่พี่น้องศิลปินตลกที่ดัง ฮอตฮิตในยุคยุคหนึ่ง
อืมอืม
ยุคของเพชรพินทองเพชรพินทองนะครับ
ใช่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 
เพชรพินทองคุณพ่อนพดลดวงพร ก็คืออ่าวจอยจุกจิกนะครับเฮือนเราสิอยู่คุมคุมทั้งทั้งบ้านบัวริมบึงนะครับอยู่ใกล้ๆกันอยู่หมู่สิบสามนะครับ บ้านอ่าบ้านพักสาวน้อยสิอยู่หมู่สิบสี่เนาะหลังเก่าตอนนี้เพิ่นมีอีกหลังนึงอยู่หมู่เก้าตอนนี้บ้านพักสาวน้อยมีอยู่หมู่เก้ากับหมู่สิบสี่นะครับแต่ว่าลุงนิกกับพี่ปุ๊กลุกนี่พักอยู่หมู่สิบเอ็ดนะครับ
ใช่ค่ะ
บัวริมบึงนี่สิอยู่หมู่สิบสาม มีเมขลาลุงลำเพิ่นอีกคณะนึงอยู่หน้าวัดนะครับตะกี้ตอนนี้เพิ่นก็ปิดเป็นตำนานไปแล้ว ปั่นแหน่
แล้วว่าฉันว่าจะเอามาจะหาห้องผมไม่เพื่อน
เอามายังหน่อยแก
มันดึงไหนครับนะ
บรรยากาศดีครับพี่น้องบ้านแพง โดยเฉพาะริมบึงเนาะเนาะยามเช้าสิเห็นตะเวนโผล่ขึ้นทางบ้านโนนม่วง ฟังพุ่นนะครับ ฟังยามแลงก็ตะเวนคอยลงทางขอนแก่น อากาศดีครับพี่น้อง อาหารก็แซ่บ
ร้านค้าร้านอาหารบ่อึดบ่อยาก ไก่ย่างปลาเผาตำบักหุ่งลาบต้มแซ่บ มีหมด บ่ต้องเป็นห่วงเรื่องการอยู่การกิน
ของฝากของตอนก็มีครับพี่น้องสินค้าโอท็อปบ่ว่าจะเป็นอาหารหม่ำเนื้อทุบแล้วก็เสื่อกกนะครับสาด
ของฝากของต้อน แม่น
เพิ่นเฮ็ดเป็นโอท็อปเนาะเอ้ยเนาะสาดบันแพงอ่าเฮ็ดส่งออกนอกประเทศนำนะครับพี่น้องหมอลำสาวน้อยก็ ซื้อสาดเอาสาดบันแพงนี่ครับไปปูนางแต่งหน้าลำแล้วก็ไปปูให้พี่น้องอยู่หน้าเวที
ผู้ใดได้ศาสตร์ก็ จับจองได้มีขายมี
ติดต่อได้เด้อครับเด้อพี่น้อง
อยากไปเมืองหม่องเพิ่นเฮ็ดโรงงานใหญ่ๆมีหมด
มีโอกาสเนาะเอ่ยสิพาเฮ็ดคลิปไปเบิ่งนะครับการดำเนินชีวิตของชาวบ้านแพงตั้งแต่ หว่านอ่ากล้า ปลูกต้นผือต้นกก ไปเก็บไปตัดไปเกี่ยวมา มาสอยเนาะบ้านเราเอิ้นสอยมาตัดเฮ็ดเป็นเส้นสิไปทอเป็นสาดนะครับพี่น้อง มีโอกาสสิพาพี่น้องไปเบิ่ง
บู๊ยบัดนี้เพิ่นจักแม่นเพิ่นจักแม่นอิ่มหลายบัดนี้
อิงติ่งนะ
แต่ว่ากะตำบักหุ่งนี่ข้อยมักถั่วงอกแต่ว่าเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวอย่าเอาถั่วงอกใส่ให้ข้อยหลายข้อยบ่มัก ข้อยมักสดสดนะ มักกินถั่วงอกสด
ถั่วงอกต้องใส่ถ้วยน้อยๆมา
ใช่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  สุดยอดเลยสุดยอดค่ะ
ส่งเองกินเองเนาะ
อืม
ส่งเองกินเอง
เอามันก็แซ่บ
มีแต่ว่าตำบ่แซ่บผู้ใดก็ตำเป็นเนี่ย
เรื่องตำบักหุ่งนี่บ่ต้องเป็นห่วงเลยทีเดียวเชียวกับแม่อสม เปียเปียกหน้าข้อยก็บ่ออกนี่พี่น้องเด้อ
มันยังสม
นี่เป็นยา เนี่ย เปียกบักนาวสดๆอืม
กินเปียงไปความเดียว
อืมหนำเลย
ว่าเก๊เขียวเดียว
อืม อืมอร่อยมาก แต่ว่าเปรี้ยวอืม หน้าเกียบ่เอาเปรียบหน้าถึงแม่เกีย อืม มะเขือเทศเหมือนกัน
กินเพื่อ
มะเขือเขือผิวพรรณดี
โอ้ยเนาะ
ผิวพรรณดีจ้ะ อืม
ป๊าดขาวขึ้นก็มองเลยว่ะ ออกแสงออร่า
ออกเสียงปันผีกระสือ
<laughs>
สุดยอด
โอ้บักขามก็บ่ออกเนาะ
มันจะสมุนไพรล้วนๆ
ใครอยู่เจ้าเจ้าตำบักหุ่งเจ้าว่าใส่บักกอกเขาบ่มักเลยมันแหละ
คือกัน
มักตำบักหุ่งใส่บักกอก
ซ้ำมันเหลี่ยหอดเสียงเลี่ยน เปียกของเน่าเด้อพี่น้องเด้อเปียกเน่าสดๆบู๊ ตูนซ้ำบักทั่วงอก
มะนาวเปรี้ยวเปรี้ยว
ไม่เอาสมอก็เปรี้ยวเปรี้ยว
ถ้าอาบน้ำ <laughs> ไปว่าอยู่ จักสิสมบักนาวจักสิสมคน อันนี้คือเอกลักษณ์ของแม่อสมแม่นบ่
ลงกรุงเทพมหันผู้ใดได้มาสัมผัสแม่อสม แล้ว กุยหรือว่าพี่น้องเว้ย
อืม กินอิ่มแล้วด้วยบัดนี้นางตาย่อน <laughs>
เขาเรียกบอกอะไร
ซื้อหลายโพดเนาะ
สามสิบบาทแม่ ร้านพันนี้อันแดงลาบก้อยแม่
โอ้ข้าวเหนียวมันถูกหรือมันแพง
แพง
เป็นไงหลายแท้
เอาคนคนว่าโอ้ยกูมึงกูกินแล้วกูเอาหน่อยก็หลายๆมันก็น่าเพราะว่า
ย้านบ่อิ่มว่าติ
อื้ออื้อ พอแดงเขาเป็นคนจังซี่แล้วให้หลาย
เนาะอีกอย่างหนึ่งก็เป็นเทคนิคของการขายเนาะถ้า ถ้าได้หลายอิ่มแซ่บ คนซื้อก็ต้องคิดฮอดอีกคือเก่านะครับ
ให้หน่อยแล้วก็สิด่าน้ำกล
ซ้ำบ่นำเขาบ่มาซื้ออีกซ้ำ
อืม บ่บ่บ่ว่าจะเป็นเอ่อบ่เด็กน้อยแดนเซอร์คือกันไปซื้อน้ำเหล้ายี่สิบบาทนี่โอ้ยได้บักหลาย เพราะว่ามันก็
บางเทื่อบางเทื่อเพิ่นก็สิคิดรู้โตนเนาะว่า ชีวิตหมอลำเนาะว่า ใช้ชีวิตตกระกำลำบากส่ำใดอยู่กินจั่งใดเพิ่นเห็นเพิ่นก็ มีใจเมตตาสงสารเพิ่นก็
ข้าวเจ้ามื้อนั้นฮีขายหมด
ช่วยเหลือเกื้อกูลหยิบยื่นเอื้ออาทรแหน่เล็กน้อยนะครับ
ทอดทอดซี้นจั่งซี้เลาก็ เฮ็ดให้ขาย
เอ๊จะมากินเป็นตาแซ่บแท้
จักนาทีแล้ว
ตอนนี้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบนาทีสิบเจ็ดวินาที
พอแล้วพี่น้องเอาส่ำนี้ซะก่อนเด้อขอบคุณหลายๆเด้อ
บ่ครับ